สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง กฎเกณฑ์รอบโลกนะครับ เป็นช่องที่ให้สาระความรู้ครับ อ่าแล้วก็มีข้อมูลอัปเดตเกี่ยวกับ รอบโลก วันนี้เราจะมาพูดถึงครับประเทศ อดีตประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับ นำทัพโดยท่าน ฮุนมาเน็ต โดยมีนายพลใหญ่ ท่านหนึ่งที่มีชื่อว่า นายพลสมครกครับ นี่ครับ ดูหน้าค่าตาของท่านเลยครับท่านใส่รองเท้าแตะนะครับ อันนี้เป็น ผู้บัญชาการสูงสุดนะครับมีอาวุธร้ายแรงอยู่ในมือนะครับทั้งสองข้างครับเหน็บไปที่จักรแล้ด้วยครับ เดี๋ยวมันจะลั่นใส่ขาตัวเองนะฮะก็เลยต้องต้องเหน็บไว้ก่อน เอ่ออีกส่วนหนึ่งผมก็เซ็นเซอร์ไว้นะฮะเพื่อ ไม่ให้เด็กเห็นความรุนแรง ทางด้านยุทโธปกรณ์นะฮะ เนี่ยครับที่เหลือก็ อีกสี่คนก็เป็นลูกน้องของท่านนะครับ มีการพกยาดมอยู่บ้างฮะเพราะท่านอายุก็เจ็ดสิบแล้วนะฮะ การที่จะมาลบมาลานี่ เกิดวิ่งวิ่งไปแล้วเป็นลมขึ้นมานี่ปืน อาร์ พี จี ลั่นใส่ขาตัวเองนี่ถึงกับเดี้ยงกันทั้งฝูงเลยนะฮะ อ่าตอนนี้ก็ ทาง ฝั่งอินโฟนะครับสนับสนุนอย่างเต็มที่ครับเปิดรับบริจาคครับ ซื้ออุปกรณ์ให้ท่านได้มี รองเท้าแตะครับ พร้อมถุงเท้า และยังมีครับการเปิดรับบริจาคอย่างต่อเนื่องครับเพื่อ สั่งเครื่องบินรบ จากทาง ชาติตะวันตกนะครับ ตอนนี้ก็สั่งประกอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแต่ กำลังตามหาอินโฟท่านนั้นอยู่ว่านำเงินไปไว้ที่ไหนนะฮะ อืมเพราะว่าคลิปของท่านนี้ได้กลายเป็นไวรัลอย่างมากครับหลังจากที่ ได้มีเสียงหลุดมา ประมาณว่าจะขู่ว่าจะยิงทหารไทยนะครับก็มีการทำคอนเทนต์กันอยู่เรื่อยๆนะครับ ตามชายแดนนะฮะไม่รู้ต้องการอะไรจาก สังคมไทยนะฮะ เพราะสังคมที่ประเทศของท่านนั้น ไม่ตอบโจทย์กับ โลกของท่านอีกต่อไปแล้วครับ ก็เลยต้องมาทำคอนเทนต์ที่ฝั่งไทยนะฮะ ยึดประสงค์ประสาทอะไรของท่านไปเรื่อยครับแต่ดูเหมือนว่าทหารไทยจะไม่เล่นด้วยนะฮะ เรามีการปะทะคารมกันอยู่เรื่อยๆครับ ทหารไทยก็ได้มีการแจ้งว่าก็มีการเก็บข้อมูลเป็นภาพบันทึกภาพบันทึกเสียงอยู่บ้างนะครับแต่ก็ไม่ได้มีการเปิดเผยกับสาธารณชนนะครับเพราะว่าจะเป็นคลิปรั่วไหลครับ แต่ฝั่งเพื่อนบ้านเราไม่สนครับเพราะว่ามีผู้นำที่เก่งกาจทางด้านโซเชียลเน็ตเวิร์กครับ มีการโพสต์การตอบโต้การเจรจาอะไรอยู่เป็นทุกๆวันนะฮะ ก็เป็นที่ ถูกอกถูกใจของประชาชนของท่านเป็นอย่างมากนะฮะ ทางเราก็ ไม่อยากจะตอบสนองอะไรกับ ทางโซเชียลของท่านนะครับเราก็ปล่อยให้ท่านโพสต์ไปเรื่อยๆครับเราไม่มีปฏิกิริยาใดๆกับการ ทำสงครามสื่อสารครั้งนี้นะฮะ ดูครับดูความโหดของท่านนายพลของท่านซะก่อนนี่พกกล้วยหนึ่งหวี ไม่หนึ่งหวีฮะนั่นน่าจะหนึ่งเครือครับโอ้โห อาร์ พี จี เต็มไม้เต็มมือครับ ก็ถ้าเกิด ลั่นใส่ขาตัวเองก็บึ้มเดียวครับ หมวกเมือกกระจายทั้งวงเนี่ยครับ ไม่เหลือครับรองทงรองเท้าก็ไม่ได้ใส่กันพอดีฮะงานนี้ อ่าแล้วก็ส่วน อินฟูท่านที่ได้ทำการรับบริจาคเกี่ยวกับรองเท้าของท่านมาก็ตอนนี้ก็ยังตามตัวไม่เจอเช่นกันนะครับก็หายไปแล้วครับทั้งเครื่องบินทั้งรองเท้าครับ เหลือไว้แต่กาแฟหนึ่งถุงกับ เงิน แปดสิบแปดบาทนะครับที่ทาง หน่วยงานของท่านได้มอบให้นะครับก็ยินดีกับท่านด้วยนะครับ ท่านน่าจะนำเงินส่วนนี้ไปซื้อปลากระป๋องมากกว่าครับได้ข่าวว่าขาดเสบียงอย่างรุนแรงนะครับ ภายในกองทัพ ส่วนรองเท้ารองเท้านี่ก็คง น่าจะรับประทานไปแล้วครับ เหลือแค่ รองเท้าแตะข้างเดียวครับ รองเท้าขออภัยครับรองเท้าแตะคู่เดียวครับก็เป็นคู่ที่ภรรยาท่านได้มอบให้ครับ เพราะว่าคิดว่าน่าจะเป็นคู่สุดท้ายแล้วครับ ของชีวิตท่านนะฮะก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับถ้า ไม่ถูกใจยังไงก็กดติดตามไว้นะครับแล้วกด subscribe ไว้ครับเพื่อมีสาระที่ ได้ประโยชน์บ้างไม่ได้ประโยชน์บ้างครับ สวัสดีครับ